นะคะ สวนเกษตรมือเปล่านรินนิภานะคะ เราเอาสตรอเบอรี่มาลองปลูกดูนะ ก็ออกลูกเหมือนกัน นี่ลูกสตรอเบอรี่เรา สวนเกษตรมือเปล่านรินนิภานะคะ สตรอเบอรี่ ออกลูกแล้ว เราทำสวนเกษตร รวมๆปลอดสารพิษ สวนเกษตรมือเปล่านรินนิภา ฟาร์มนรินนิภานะคะนรินนิภาฟาร์ม เราปลูกสตรอเบอรี่ลองมาปลูกดูพื้นที่บ้านเราก็ออกลูกเหมือนกันนะคะสตรอเบอรี่ ออกดอก เนี่ยกำลังมีลูก เนี่ยสวนเกษตรมือเปล่านรินนิภานะคะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ของเราก็กำลังมีลูกนะคะ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้